สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรครับ ซึ่งเทรนด์วันนี้นะครับผมไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่ากระแสของเขาคนนี้นะครับโด่งดังมากๆจริงๆนะครับบอกเลยว่าติดเทรนด์นะครับผมทุกๆวันของ Twitter เลยนะครับสำหรับน้องแพทริกนะครับที่เป็นเด็กไทยวัย สิบเจ็ด ปีไปเดบิวต์ที่ต่างประเทศนะครับและโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะกับแฮชแท็กวันนี้ครับ Fandom X Patrick ครับก่อนจะไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปชมความน่ารักของเขากันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะฮะมาทำความรู้จักกับน้องแพทริกกันมากขึ้นดีกว่านะครับน้องแพทริกนะครับหรือชื่อจริงชื่อว่าณัฐวัฒน์ฟิงเลอร์นะครับผมหนุ่มน้อยวัย สิบเจ็ด ปีนะครับผมเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะครับผมที่เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการไปร่วมประกวดโครงการโครงการหนึ่งของทาง จี เอ็ม ที วี นะครับผมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะประกวดฝ่ายชายและได้มีโอกาสได้ร่วมการทำงานนะครับผมกับทาง จี เอ็ม ที วี นะครับผมในการแสดงละครและก็ซีรีส์ต่างๆของทางช่องด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ที่น้องได้ไปร่วมแสดงนะครับผมก็คือซีรีส์เรื่องเด็กกิฟต์นะครับผมและก็ซีรีส์เรื่องเทวดาถ้าจะรักนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าล่าสุดนะฮะโด่งดังกันไปทั่วโลกจริงๆนะครับผมต้านกระแสเขาไม่หยุดจริงๆนะครับสำหรับน้องนายและก็น้องแพทริกนะครับผมซึ่งล่าสุดนะฮะได้ไปเดบิวต์เป็นสมาชิกของวง INTO one เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาคือหนุ่มไทยนะฮะที่คว้ารางวัลไอดอลจีนได้เป็นศิลปินบอยแบนด์ของจีนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไอดอลไทยทำให้โด่งดังเป็นที่รู้จักกันไปทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกกันเลยก็ว่าได้ครับซึ่งกว่าที่เขาจะมีวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับและความสามารถสุดตัวกันไปเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละ อี พี นะฮะที่เขาแข่งขันถือว่าดูเดือดมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งโชว์เป็นทีมโชว์เป็นเดี่ยวจนทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยและสร้างความภาคภูมิใจให้กับเหล่าด้อมและเหล่าแฟนๆของเขาเป็นอย่างมากเลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งตัวน้องนายเองแล้วก็แพทริกเองต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเต็งในรายการรายการนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับผมร่วมส่งกำลังใจอย่างล้นหลามเลยนะครับโดยผ่านการโหวตนะครับผมอย่างท่วมท้นกันเลยทีเดียวโดยการแข่งขันนะครับผมฟาดฟันกันมาถึงสองเดือนนะครับผมสาม stage กันเลยทีเดียวที่เด็กฝึกทุกคนโดยเฉพาะเด็กไทยนะฮะก็ได้ผ่านความเครียดความกดดันต่างๆนะครับผมเพื่อทำโชว์ออกมาให้ดีและประทับใจแฟนๆมากๆและเขาก็ได้ใจแฟนๆกันไปเต็มๆเลยแหละครับวันนี้นะครับผมก็เลยแอบเอาบทความนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับอยากมอบให้น้องแพทริกแล้วก็น้องนายนะครับไปที่บทความแรกกันเลยละกันนะครับหลังจากผ่านเวทีแรกไปหลังเดบิวต์ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเลือกสนับสนุนคนไม่ผิดจริงๆแพทพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านแพททำให้เราภูมิใจในตัวแพทมากที่เลือกเขามาเป็นไอดอลอื มบทความต่อไปครับ ประทับใจที่แพทเป็นเด็กอายุเพียง สิบเจ็ด ปี แต่มีศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง อีกทั้งยังมีศักยภาพในการร้องการเต้น และก็ทักษะทางด้านของดนตรี เป็นคนที่มีความคิดการอ่านในหลาย ๆ เรื่องที่โตเกินอายุมาก ชอบที่เขาเป็นคนใส่ใจผู้อื่นอยู่เสมอ แม้ไม่แสดงออกก็ตามนะครับ บอกเลยว่าแฟนคลับนี่รู้ใจจริง ๆ นะครับ ด้อมนี้เขามาแรงจริง ๆ นะฮะท่านผู้ชมครับ ไปที่บทความต่อไปกันเลยครับ อยากขอบคุณแพทจริง ๆ นะครับ ที่เข้ามาในช่วงที่ชีวิตอะไรๆก็มีแต่เรื่องแย่ๆไปหมด แต่แพทเข้ามาเป็นความน่ารักสดใสของพี่ รักแพทนะครับ ต่อไปนี้เรามาเดินไปพร้อมกันนะ แพทไม่ต้องเดินไปคนเดียวแล้ว ตอนนี้มีเจ้าปลาดาวมากมายที่พร้อมจะเดินไปกับแพทอ่าไม่ต้องสงสัยนะครับ เจ้าปลาดาวก็คือเหล่าแฟนคลับเหล่าด้อมนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้น้องแพทและก็น้องนายนะครับผมต่างก็มีแฟนคลับไปทั่วโลกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องแพทริกแล้วก็น้องนายเองนะครับผมไม่ใช่แค่โด่งดังในไทยนะฮะหรือเอเชีย แต่เขาโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับผมซึ่งเราสามารถติดตามได้ในเทรนด์ทวิตที่ติดฮิตติดเทรนด์ทวิตทุกๆวันเลยนะครับทุกคนครับยังไงนะฮะก็ฝากไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทาง ไอ จี ส่วนตัวของน้องเองนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการติดเทรนด์แล้วนะฮะ อี พี หน้าเราจะเอาเทรนด์ไหนมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมผ่านทางแฟนเพจและก็ทาง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ